สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Techman จะพาเพื่อนมาชม สุดยอดรถเก็บเกี่ยวอัลมอนด์อัตโนมัติ รถเก็บเกี่ยวอัลมอนด์อัตโนมัติคันนี้เป็นของบริษัทเทเนียสซึ่งก่อตั้งอยู่ที่ประเทศสเปน เจ้ารถคันนี้จะใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งร้อยห้า แรงม้า พร้อมทั้งการเก็บเกี่ยวจะใช้พนักงานขับและควบคุมการทำงานเพียงหนึ่งคนเท่านั้น โดยการเก็บเกี่ยวลูกอัลมอนด์นั้นจะมีชุดคีบลักษณะคล้ายก้ามปูที่ควบคุมด้วยไฮดรอลิกเคลื่อนที่เข้ามาหนีบที่บริเวณโคนต้นและทำการเขย่าเพื่อให้เมล็ดอัลมอนด์ที่แก่หล่นลงมาด้านล่าง ซึ่งจะเป็นการทำงานต่อเนื่องโดยที่รถไม่มีการหยุด โดยความเร็วในการเก็บเกี่ยวจะอยู่ที่ ห้าถึงหก ต้นต่อนาที ซึ่งเร็วมากๆเลยนะครับ ขนาดตัวรถกว้าง ห้าจุดสอง เมตร ยาว แปดจุดหนึ่ง เมตร และสูง สี่จุดสาม เมตร สามารถพับเก็บได้โดยความกว้างจะเหลือ สามจุดเก้า เมตร เนื่องจากมีช่วงล่างไฮดรอลิกที่สามารถตั้งความสูงของแต่ละล้อได้ ทั้งนี้เพื่อให้ง่ายต่อการขนย้ายตัวรถไปมาระหว่างแปลงปลูกอัลมอนด์และโรงจอดรถนั่นเอง อีกทั้งรถคันนี้จะมีระบบการเก็บเมล็ดปอกเปลือกและทำความสะอาดเมล็ดอัลมอนด์ที่หล่นแบบอัตโนมัติ การทำความสะอาดนั้นเมล็ดอัลมอนด์ที่หล่นลงรางสายพานซ้ายและขวาจะไหลเข้าท่อตะแกรงเหล็กสีดำขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณด้านหลังรถ โดยจะมีจำนวนสองท่อซ้ายและขวา ซึ่งแต่ละท่อจะมีชุดเป่าลมขนาดใหญ่ทำการเป่าลมเพื่อเป่าฝุ่น ใบไม้และเศษผงต่างๆ ออกจากเมล็ดอัลมอนด์นั่นเอง ทั้งนี้เมื่อทำความสะอาดเสร็จเมล็ดอัลมอนด์จะถูกส่งต่อเข้าถังที่อยู่ด้านข้างตัวรถทั้งสองข้าง โดยแต่ละถังจะมีขนาด สองจุดสอง ลูกบาศก์เมตร เพื่อรอการขนถ่ายต่อไป ภาพที่เราเห็นนี้จะเป็นลูกอัลมอนด์สะอาดพร้อมขายหรือส่งเข้าโรงงานเพื่อไปกระเทาะเปลือกให้เหลือแต่เมล็ดอัลมอนด์ที่อยู่ภายในเล็กๆแสนอร่อย ทั้งนี้การใช้รถเก็บเกี่ยวชนิดนี้มีข้อต้องคำนึงถึงดังนี้ หนึ่ง ต้องปลูกต้นอัลมอนด์ให้ห่างกันอย่างน้อย ห้าจุดห้า เมตร คือให้กว้างกว่าตัวรถนั่นเอง สอง ต้องตัดกิ่งให้เกิดช่องว่างที่โคนต้นอย่างน้อย ศูนย์จุดเก้า เมตร เพื่อเปิดทางให้ชุดเขย่าของตัวรถเข้ามาเขย่าที่โคนต้นได้นั่นเอง สาม ความสูงของต้นอัลมอนด์นั้นต้องสูงไม่เกิน ห้าจุดห้า เมตร ก่อนจากกันเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ จาก Techman ที่เดียวเท่านั้น